ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ บั้งไฟล้านครับ สิแตกบ่แตก <laughs> บักแดง เร็วๆ จวดๆ <laughs> มือสั่นแล้ว
หิวข้าวแล้วติ
<laughs>
เนี่ย
บั้งไฟค่ายหัวโปครับ
หัวปูดไปแล้ว
ค่ายหัวโป
หัวปูด
หลุยเตียดบั้งหนึ่งแล้วครับ แตกบั้งหนึ่งแล้วครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ มอไซค์ครับ สิสอดครับ
โอ้ย โอ้ย
พร้อมไป พร้อมไป พร้อมแล้วบ่ จับเวลาให้นะ จับเวลาให้นะ
อย่าพึ่งเด้อ อย่าพึ่ง จับเวลาก่อน
จับเวลาให้นะเด้อ พร้อมเด้อ
สาม สอง หนึ่ง
ไป
แล้ว
คือเก่าครับพี่น้อง <laughs> บั้งไฟล้านเด้อ ห่วย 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 ระวังเด้อ
เปียกน้ำ มืออ้าย
<laughs> มือกินน้ำอะ มือหิวน้ำอะ
โอ้ ปุ๊กเด้งขึ้นรถ ปุ๊กเด้ง มึงน่ะ
เฮ้ย เบิ่งดีเด้อ เคาะหัวมันด้วยล่ะ
เคาะหัวไปวะ
ซุ่มหมดนะ
อย่าหยอกมัน อย่าหยอกมัน
ดึงออกเด้อ
บ่ตีงแล้วนะ
โอ้
ไปอ่านลงน้ำ
<laughs> แนวนี้สิลงน้ำอะ เออ สวยครับ
เอาไปจูดมื้อหน้า ถามแห้งก่อน
โอ้ บ่ผ่าน บ่ผ่าน
เรามาจับเวลากันนะฮะ